โอ้ยว้าววิ่งไงวิ่งไงว้าววิ่งไงวิ่งไง
ทำหรอก ทำงานที่ว่ามันพอแค้นได้ว่านั่นที่ ให้มันได้อื่นเร็วทำไรปล้นธนาคาร เพราะนั้นมันเป็นเวร เวลาเขาเข้าเวรเราอย่าปล้นเลย ปล้นเวลาเคยมาอยู่เวรดู การเราไปอุกปล้นของผู้อื่นนี่มันเป็นบาปลูก ถึงรวยก็รวยแบบไม่บายใจรวยแบบตุก เข้าใจไหมมันไม่ได้มาโดยความบริสุทธิ์ ฮะ ทีนี้มันไม่ได้ปะนั้นมันเป็นกรรม เพื่อพอนายนู่นนุยมันตกยิงตายไม่ใช่กับพอผมเป็นนายเชื่อ เชื่อเพื่อเชื่อเยือนครับ ก็เรียกว่าเยือน เชื่อเยือนกับ ได้เมียอยู่เมืองเพชรตกยิงปนก็เรียกว่าเยือนเมียเพชรเยือนเมียเพชร พอสมควรตกยิงแล้วกันเยือนเมียเพชร พอนุกไก่โจมานู่นเลยที่
ผิดที่ฉัน ฉันไม่ดูตามาตาเรือ กวาดเอาแกงเนื้อ ตีหนึ่งเหลือพอดี ในกุดลวงปี ไม่มีใคร เหตุนางฟ้าเธอมากับบัวพลิด
มาแล้วนี่บนสักเพลงดิครับ
ปลาก็ไม่ให้ร้องเพลงปลาร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่ไม่ใจแขวนตามแต่ทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออกต้องยอกออกเจกเรติงเจกเรติง มาลายหัวชน
ลูก นรกตั้งจอแล้วกู เห็นไหม ให้มึงตีกลองได้ร้องเพลงอ่ะเป็นไหม ร้องเพลงกันไหน ร้องกันตีกันกูร้องไม่ตันกู ร้องเพลงได้แต่ร้องกันโอ้ละ พอลองเล่สักเพลงได้ไหน
โอ้ยว้าววิ่งไงวิ่งไงว้าววิ่งไงวิ่งไงวิ่งไง ว้าว ว้าววิ่งไง
ใช่ กลางเปลี่ยนได้ใกล้อดแม็ก นักร้องเสียงตัวน่ารัก ร้องไปนั่นแหละก็มีกว้างหลัก นักร้องเสียงมันต้องไอ้อ๋อกว้างแล่แหลมแก้นได้กว้างแล่แหลมปลอปริงไม่ใจร้องปือร้องเวอร้องว่าอักขระจำเนียงเอิน มาใจละอาจารย์
วัดพระกลิ่มกลับต่างไหนอะลุง
อ๋อ แต่ลงวัดอยู่แล้ว
ลบไม่ตกเลย ไปตรงเตีย
อ๋อ ไปตรง
ไปไม่ตกแล้ว
เนี่ยจนอยู่วัดน้อย
วัดพระกลิ่ม รถเครื่องยังไม่ไปตรงที่
ไอ้เมือง เอารถเครื่องไปส่งพ่อหลวงที่แกรับวัด
ไม่เอาไม่เอาตุกปลาไม่เอาให้300ก็ไม่เอากู ตุกปลาไม่คุ้มเลยวนข้าวกันรอปลดกันนี่ตายที่นี่หรอก
ลูก
ไม่เคยคิดที่ช่วยเหลือปลาเลย เดินเองก็ได้เราตำเริมลามาแล้วเดินตำเริม ไปตั้งน้อยอันนี้วัดกัน ไม่พบ ไม่ลมโยนในลาวดิไอ้ยา อ่อนเนี้ยตาแล้ว สำนักสงฆ์บุญรื่นฤดีโอ้ ดีไม่เข้า